สวัสดีครับ ไอ ดี หนึ่งเจ็ดเก้า ครับผมแนะนำโปรโมชั่น Banana Sure นะครับก็แนะนำในส่วนของ iPhone สิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับผมก็ตัวนี้นะครับ ราคานะครับตอนนี้ขายอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับลูกค้ารับโปรโมชั่นตอนนี้นะครับผมก็จะได้รับส่วนลดไปเลยนะครับ อยู่ที่ สองร้อย บาทลูกค้าออก ตอนนี้นะครับลูกค้าสามารถออกเครื่องอยู่ที่ เก้าพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เรามีโปรโมชั่นเสริมให้ลูกค้าก็จะเป็น ย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับคุณลูกค้าก็จะเป็นใช้ซิม เอ ไอ เอส หรือว่า ดี แท็ก นะครับลูกค้าสามารถย้ายค่ายกับทางเราได้นะครับผมตัวนี้ก็ ราคาอยู่ที่ เก้าพันหนึ่ง นะครับลด ห้าพันห้าร้อย นะครับโปรโมชั่นย้ายค่ายไม่ต้องจ่ายล่วงหน้านะครับผมรายเดือน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับได้เน็ต unlimit นะครับผม ไม่จำกัดนะครับลูกค้าออกเครื่องแค่เพียงนะครับผม เก้าพันหนึ่ง นะครับแล้วก็ลบ ห้าพันห้าร้อย ค่าออกเครื่องแค่เพียง สามพันหกร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมราคาอยู่ที่ สามหกพัน สามพันหกร้อย บาทเนี่ยลูกค้าสามารถจ่ายเป็นเงินสดสแกนจ่ายหรือว่ารูดบัตรเพิ่มเติมได้นะครับแต่ถ้าลูกค้าไม่มีบัตรนะครับสมัครสินเชื่อทูโรนนะครับผมก็ผ่อนได้นะครับราคาตั้งแต่ สองพัน บาทขึ้นไปนะครับ สามพันหกร้อย ลูกค้าสามารถเลือกผ่อนได้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของประกันนะครับตัวนี้ลูกค้าได้ประกันฟรีๆเลยนะครับอยู่ที่ เก้าสิบ วันนะครับแต่ถ้าลูกค้าอยากได้ประกันความคุ้มครองเรื่องอุบัติเหตุเพิ่มเติมแนะนำเป็นในส่วนของ Banana Sure Mobile Care Plus นะครับตัวนี้เรทราคานะครับผมก็แนะนำลูกค้านะครับในราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทลูกค้าชำระแค่ครั้งเดียวนะครับไม่ต้องจ่ายรายเดือนรายปีนะครับครอบคลุมหนึ่งลูกค้าได้ประกันจอแตกนะครับผมแล้วก็มีประกันอุบัติเหตุนะครับในกรณีที่ลูกค้าตกจอแตกนะครับลูกค้าชำระแค่เพียงเจ็ดร้อยบาทได้จอแท้เปลี่ยนกลับไปนะครับ แล้วก็ถ้าเครื่องเกิดอุบัติเหตุนะครับผมลูกค้าชำระแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองลูกค้า ได้การเปลี่ยนอะไหล่แท้จากทางเราไปนะครับในการครอบคลุมประกันต่างๆลูกค้าสามารถส่งที่หน้าร้าน Banana ได้เลยนะครับโดยใช้ใบเสร็จอ้างอิงในการเคลมประกันนะครับผม ก็ในส่วนของ Banana Sure นะครับเราคัดสรรเครื่องที่คุณภาพดีไม่มีต่ำกว่า ดีลบแน่นอนนะครับเราคัดในเรื่องของแบตเตอรี่ สุขภาพแบตเตอรี่ที่เปอร์เซ็นต์สูงๆให้ลูกค้ามาแล้วนะครับสภาพตัวเครื่องก็ ดีแน่นอนนะครับผมก็ฝากด้วยครับขอบคุณครับ